สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเพิ่งได้อันนี้มา นี่ตัว ตัวที่มัน เออ นั่นแหละ ตัวเชื่อมที่ยิงอ่ะ โอ้ นี่เวลายิงก็มันจะมีอันนี้จับด้วยนะ นี่สองอันเพื่อเรายิงพร้อมกันนะ ลองใส่ดิ ใส่ได้ป่าวะ เออ เอออ่ะ แล้วก็อันนี้ โอ้ย ใส่ได้ไหมเนี่ยเพื่อน อืม ใส่เหมือนจะได้ อ่า ใส่เหมือนจะได้ แล้วก็ อืม โดยประมาณ เวลาดึงก็ดึงอย่างนี้ พร้อมกัน นี่นะ อ่าน่า ลองเลย โซ เบรฟ แบบหมุน และ แมงป่องสลาตัน ลองสิ ไป ที่ทูวัน เอา ไม่ได้เรื่องเลย อันนี้ไม่ดี เอาใหม่ แสดงว่าจับไม่อยู่ เดี๋ยวนะ เคลียร์กับชีวิตนี้ก่อนนะ อืม อืม เอาใหม่แล้ว ลองทดสอบทดสอบแมงป่อง สลาตันกับ โซเบรฟ อืม ทีทูวัน อ๋อ อ่อนอ่อน จบ โอเคนะ คร่าวๆก็คือวันนี้ผมจะเอา สาย stamina ไปแข่งนะครับ โดย อันนี้เป็น defense อ่า equip เป็น defense อันนี้เป็น stamina ส่วนตัว โซนี้ คิดว่าจะใช้บิด เดี๋ยวดูก่อน ถอดออกก่อน คิดว่าจะใช้บิด เกียร์บอล แน่นป่าวะ ไม่รู้ ไม่มั่นใจ แต่ว่าลองหมุนดู เกียร์บอล ไป อืม ไม่บวกใครแต่เน้นอยู่นาน อันนี้คือในความคิดผมนะ ส่วนอีสองอันนี้ก็เดี๋ยวลองใหม่ อืมเดี๋ยวลองบวกกับ Phoenix Wing ดู Phoenix Wing จะเป็น U ไม่รู้จะเอา U หรือจะเอาเกียร์บอลไปเดี๋ยวดูก่อน อ่ะนี่นะครับลองดูนะครับไป พอเป็น U มันก็ไม่ตีไง เอ้ยเอ้ยเราอยู่ได้ถ้าฟินิกซ์มันล้มก่อนแสดงว่าเราเก่งกว่า อืมอีกคลิปเอ้ยสู้เขาสู้เขาเบฟเบฟ เรียบร้อยเป็นไงนั่นน่ะ เดี๋ยวค่อยว่า แต่ถ้า เปลี่ยนฟินิกซ์เออแต่ว่า ขนาดชาร์จสเกลเขายังใส่ตัว stamina เลย ทำไมเราจะไม่ใส่ใช่ เพื่อไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะตัวแตกหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู นี่ ลองสู้กัน รอแป๊บใส่ นี้ก่อน อืม โอเคนี่นะ ทีทูวัน โอ้ย นี่คือ จี บี เกียร์บอลกับบอลนะ นี่ต่อต่อมันดีมากดีมากทุกคนเออ เห็นไหมล่วงก่อนเป็นไงล่ะ อย่างแจ๋ว ประมาณนี้ฮะ ก่อนจะไปแข่งวันนี้
กด subscribe หรือยังนะ กด subscribe หรือยัง กดให้หน่อยครับผมครับ
ดีอีกแล้ว เบื่อกันหรือยัง ผมมาที่ เอ็น บี Hobby รังสิตอีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวฮับนะ เหมือนเดิมเพราะว่าเขาแข่งที่นี่ให้แข่ง ก็มันใกล้บ้านนะเนาะเออ โอเค แล้วก็วันอาทิตย์นี้จะมี แข่งโคตรยิ่งใหญ่ ด้วยนะ ก็จัดที่ จริงๆมีจัดหลายที่นะแต่ว่าสมาชิกลีกอ่ะ เขา ไปพาซิโอรามคำแหงกัน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปสมัครก่อนบรรยากาศงานแข่งครับเริ่มแล้วนะฮะนี่นะครับโอ้โคตรมันตอนนี้ก็คือทุ่มสิบห้านะเพิ่งเริ่มกันนะครับตอนนี้คู่ที่สี่ที่ห้าที่หกแล้วนะครับ ไปคู่ นี้ลูกที่หนึ่ง ใครอะใครวะเนี่ย วิสาดลอตกับ ชาร์สเกล ว่าไม่ใช่คนนั้นอะไรอ่ะ อ๋อวิสาดลอตกับชาร์สเกลถูกต้อง โอ้ย สองศูนย์ลูกที่สอง
ลงมาเร็วเกิน
ชาร์กสเกลกับฟินิกวิง แอร์มั้งแอร์แหละชุดใหม่
ที่หนึ่งคู่ไหนแล้วครับ บ้านเดียวกันอ่ะที่ที่ดีมย้ายไป อ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อมาแข่ง แล้วพี่ย้ายไป คุณไดแอน อาร์ โอ เอส กับคุณแลมไอห้าหนึ่งเก้าครับ
เรียบร้
พี่ไดแอน
อย
อาร์ โอ เอส
สามศูนย์ที่สาม วิสาดล็อตกับ
ครับแลมไอครับทางนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งกติกาอีกครั้งนะครับการ challenge นะครับต้องเป็นผู้เข้าแข่งขัน
เออ
challenge เท่านั้นนะครับและห้ามโค้ชห้ามแนะนำนะครับคนนอกสนามห้ามแนะนำนะครับ ให้เป็นการตัดสินของกรรมการและผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นนะครับ
ตัวอะไรวะ
ต่อไปพี่เป็นต่อดาร์กไซด์ครับ กับพี่ลอตโต้หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
อ๋อ เรียบร้อย
พี่ลอตโต้
โอเคมาแล้วครับถึงตาผมแข่งรอบสาย A แล้วนะ ตอนนี้ก็ จะเจอกับทีมงาน เอ อาร์ วาย นะถ้าผมจำไม่ผิดครับ ลูกแรกของผมจะเป็นเปกัสซัสนะแล้วก็ บิดบอลนะ อืมโอ้ยขอโอ้ย เนี่ยนะฮะวิ่งออกไปเองตามระเบียบครับโอ้ เสียไปก่อนสามแต้มชีวิตลำบากอีกแล้ว วิ่งออกเองแท้ๆลูกที่สองเป็นบราน เบรฟมั้ง ไป นี่ฮะเจอวิสาดล็อตนะ แล้วก็คอคอมาวิสาล็อตออกเองเหมือนกันนะครับเป็นสามเท่านะครับตอนนี้ ลูกสุดท้ายลุ้นอีกแล้วผมเอา เด็ก ดี เอ็กซ์ อ่ะ ยู เอ็กซ์ เออ ซี เอ็กซ์ ไปทั้งหมดนะครับก็จะลูกใหญ่เบิ้มเลยนะ อันสุดท้ายรู้สึกจะเป็น โซอีคลิปนี่แหละ ใช่หรือไม่จำไม่ได้ โอเคโซอีคลิปเจอกับเปกัสซัสบาร์สีแดงนะครับ ยังตีกันอยู่ตีไม่ออกตีไม่ออกตีไม่ออกแล้วโซอีคลิปของผมก็ ล้มอีกแล้วเออ สี่สามแพ้จ้า โอ้ยตกรอบไปแล้วสำหรับสาย A นะ เพราะอะไรเพราะเราไป วิ่งลง Extreme Line ก่อนนะครับแล้วก็ เขาก็วิ่งลง Extreme Line สรุปเป็น สามสาม สักพักกลายเป็นเรา เขาเรียกว่าอะไรแพ้ spin นะ เพราะเราเอาบิดเคไว้สุดท้ายนะ เฮ้ย เจอสาย B อีกแล้ว CX ล้วนโคตรมันไป ไปครับเดี๋ยวไม่มี
โอ้เอ อาร์วาย นะครับ สนามที่เหลือนะครับใครชนะจะได้เป็นตัวแทนสายที่เหลือนะครับ
footage
พี่ พี อีบีเอ็ม
เป็นเด็กวิ่ง โอ
พี่ก้างดักไซครับ
้ สวย ลูกที่สองครับ
พี่ก้างดักไซกับพี่ พี อี บี เอ็มครับโอเคครับชนะชนะก็เป็นตัวแทนสายครับ
เจ็ดเท่
อ่าพี่ผงเทพ เอ อาร์ วาย เป็นตัวแทนสายครับ
เตรียมตัว เตรียมตัว โอ
ม่อน วี เอส พี ดี ครับเป็น้ตัวแทนสายนะครับ
ย
โอ้วันนี้น้องม่อนเขากวาดจูเนียร์ไปแล้ว
โอ้ตัวแตก ลูกที่สาม
เดี๋ยวสาย บี ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ใครยังไม่ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้นะครับ
โอ้ย โอ้
สามสนามนี้ครับใครชนะจะได้เป็นตัวแทนสายนะครับ
ตีให้ล้ม โอ้ สุดยอด สายบีแล้วฮะ สลับใหม่ ไม่รู้ว่าเรามาก่อนมาหลัง แต่ว่าสงสัยได้กลับบ้านไว <laughs> น่ากลัว นี้ใส่แต่บิด stamina นะ บิด ที เค บิด ยู บิดบอลนะ มีแต่ตัว
ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้เรามีรางวัลถึง
ตัวเน้นสปิน
top สิบหก
<laughs> สาย บี เริ่มแข่งแล้วครับ สาย บี มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นนะ สุดยอด
มดน้อยศูนย์สองศูนย์สองสนามแฮมมี่ครับ
ถ่ายคู่
เติมเต็มเอาสนามพี่แฮมนะครับพี่มดน้อยสนามพี่แฮมครับ
สนามเออสายบี ครับ บิดลูกแรกครับ ถ่ายก่อนที่ตัวเองจะไปแข่งครับ แป๊บหนึ่งครับ
คู่ที่แปด
โอ้โหนะคู่แปดแล้วผมคู่สิบ โอ้โซอีคริป โอ้โซอีคริปเจอกับวิสาดล็อต โคตรตึง โอ้โห โอ้ สองศูนย์ ลูกที่สองแอโร่เปกัสซัสชาสเกล
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับน้องเฟิร์สไอเอ็น อาร์ เอส กับเติ้ล ดีเอสครับ
เป็นบิด L เหรอ
อ๋อ เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะเป็นพี่ล็อกแมน พี บี เอ็ก กับพี่ThePompidooครับสนามพ่อใจแอนครับ
แป๊บหนึ่งครับ โอ้ โอเค ไปแข่งดีกว่า มารอบสาย B นะครับ อันนี้เจอของแข่งนะ เจอพี่ล็อกแมนนะครับ โห สนามนี้คือจะไม่ให้ผมได้เกิดเลยแหละ นะฮะ ลูกแรกของผมนะครับ ก็จะเป็นเปกัสซัสบลัส สามหกศูนย์ บี นะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วผมใส่ล็อกจิ้มอะไร อ๋อ ใส่เซอร์เบรัสไปนะครับ ไปเต็มตัวโกชูด คือลูกที่ยิงของพี่ล็อกแมนเนี่ยเอียงทุกลูกเลยนะฮะ ยอด
ใจแอนครับกับพี่
ปักปัก โอ้ยตบผมเบิร์ดไปเลย สองศูนย์ ยังโหด
เฟิร์สใจ
ฟินิกวิง
กับพี่เติ้ล ดี เอส ครับพี่เติ้ล ดี เอส อยู่ไหมครับนะครับสนาม
ลูกที่สองเหมือนเดิมนะครับเป็น
เฟิร์สใจแอนอยู่ไหมลูก โอเคครับสนามด้านหลังสุดแต่รอบ
รานเบรฟ
โอเคครับ
ไป โอ้โอ้ไม่ใช่เป็นโซอีคลิปว่ะ
กับภาพชาย เอ็นบี
เออเป็นดานเบฟ
ครับ
แต่ว่าเป็นโซ โซเบรฟนะครับ เจอกับชาสเกล
เดี๋ยวสนามเข้าที่ได้เลยครับยกสุดท้ายแล้ว
คือทุกลูกที่แกปั่นมาเนี่ย เอียงทุกองศารอตัดผ่าครึ่งเลยฮะ ก็ยังหมุนๆกันอยู่นะ แล้วก็จบด้วย spin finish นะครับ ผมได้แต้มมาหนึ่งแต้มเป็นหนึ่งต่อสองนะฮะ แล้วก็ลูกที่สามนะครับ เป็น อีคลิปนะ ที่เป็น บิตเคนั่นเอง นี่ฮะ ตีครับ อีคลิปคนละด้านเจอกันครับ สีแดงกับสีฟ้านะครับ ตีครับ ตีครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าของของพี่ล็อกแมนเป็นบิตอะไรนะ แต่ว่าของผม หมดแรงก่อนอีกแล้ว เป็นสามหนึ่ง ชีวิต อ้อ เหมือนของผมบิดยูนะตะกี้ โอเค เป็นบิดยูนะ ก็ยังหมุนสู้ไม่ได้นะ ต่อไปเป็นลูกที่สี่นะครับ ถ้าแพ้ก็คือจบแหละ อืม <coughs> แล้วผมก็เอาเปกัสซัส ตัวความหวัง หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าเอาลงมาแล้ว ตัวที่โดนเบิร์ดซะด้วย ไปฮะ เซอร์เบรัส บราส หมุน โอ้หลบ โอ้ย เอ็กตีม แพ้ไปในทันใด จบข่าว เมื่อเราตกรอบไปแล้วเราก็ต้องถ่ายคนอื่นนะครับ
กับพี่อะไรวะ
ไป
ดีเอส ครับ ชื่ออะไรครับ ด้านหลังเลยครับกับพี่อะไรวะโอเคครับ
โอ
และคู่ต่อ้ไปนะครับ พี่นนท์ เอ็น พี บี ครับกับพี่หมี เอ อาร์ วาย ครับสนามพี่ลูคัสได้เลยครับ
โอ้ยกระโดดมาตี กระโดดมาโอ้
เดี๋ยวเต็มที่รอสนามที่ครับ
ลูกที่สองครับวิชาดลอส
พี่หมีเอ อาร์วาย ครับกับพี่นนท์เอ็น
กับชาร์ปสเกล
พีบี ครับสนามด้านหลังพี่นนท์นะครับ พี่หมีครับเชิญด้วยครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับที่พายอุวิ
โอ้
วี เอส พี ดี กับเซนชิ อาร์ เอสครับเดี๋ยวรอส้นามทักทายนะครับ
โอ ย โคตรวิ่ง โอ้เกือบคอออกเมื่อกี้ แต่ว่าชาร์ปสเกล เหมือนหมดแรงแล้วครับ อืม หมดแล้วโอ้คอสวย แต่ว่าหมด หมดจริงๆโอเค สามศูนย์ ลูกที่สามครับ โอ้
อ่าพี่โค้ชแมนครับผมสนามกีฬาครับเริ่มเก่ง
โอ้ลงสวยครับโอ้ย ชาสเกลกับ โคโบ โอ้เรียบร้อยครับ ลูกแรกครับ
ต่อไปนะครับ
โอ้ยเบิร์ดไปแล
อาร์ เอส กั้บพ่อมาวินนะครับเดี๋ยวฮะ
ว สุดยอด
มาแบบรอเข้ารอบโอเคครับ
วิสาลอสสีทอง โดนนำมาแล้วสองศูนย์ลูกที่สอง
ได้ครับได้
โอ้ยังโหด เปกัสซัสบรัส เปกัสซัสบรัสกับชาสเกล โอ้ยเกือบออก อืมเคาะไม่เข้า ว่ายวนอยู่
โอเคครับพี่โค้ชเอาเอสกับพ่อมาวินสนามพ่อพีทครับ
ว่ายวนไปเรื่อยๆเคาะหนึ่งทีสองที
โอเค
ชาสเกลหมดแรงครับ
สนามสนามพ่อพีทเลย
เรียบร้ อยสามศูนย์
หนึ่งนะ
ลูกที่สามครับโอ้โหแอโร่เปกัสซัสต้องตีกลับมาให้ได้นะฮะ เป็นอีกวิงแอโร่เปกัสซัส
เอาเลยไม่เลยครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้นั่งนั่งก่อนก็ได้
โอ
เอาเล้ย
ยโอ้ โอ
โอ้เคครับพี่ และ Secret Agent กับพี่พีบูลหกศูนย์ห้าครับ
โอ้ กลับขึ้นมายืนตรงเรียบร้อย
สนามด้านหลังสุดได้เลยครับ
ตอนนี้ฟินิกวิงเคาะอย่าง
พี่ Black Secret Agent
เดียวเคาะอีกแล้วเรียบร้อย game set โดนตีแตกไปตั้งแต่รอบแรกนะเจอพี่ล็อกแมนนะครับ
โอเคเอาสนามสองสนามว่างนะครับ
โคตรโหด แต่ผมก็ออก
เป็นน้องกู๊ดกับแลมไอครับสนามพี่แฮมมี่ครับ
ตีผมออก extreme ด้วยตอนสุดท้ายโหโคตรเท่
น้องกู๊ดกับพี่แลมไอครับต่อไปนะครับอาชิ
ระหว่างสีแดงกับสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับสำหรับตัว
เอส วีเอส กับมาดามแบ็ค Secret Agent นะครับสนามพี่ลูคัสครับ
โซอีคลิปนะของพี่เขาใช้สีแดงผมใช้สีน้ำเงินนะ
อ่าน้องอาชิมาแล้วพี่มาดามแบ็ค Secret Agent นะครับ
โดนตีออก extreme ไป เลย ไปน่าจะได้เวลากลับบ้านแล้วถ้าไม่ถ่ายใครต่อนะครับ สองทุ่มครึ่งแล้ว let's go ไปถ่ายคู่คนอื่น โอ้ฟินิกวิงกับวิสาดล็อต อันนั้นเจ็ด โอ้ย โอ้ โอ้ย สามศูนย์ ลูกที่สอง ชาร์กสเกลกับชาร์กสเกลคนละสี
อย่างนี้แพ้ stamina แน่เลย เพราะเขาใช้สามมาใช้หนึ่ง
เคาะไปก่อนหนึ่งที เคาะไปอีกทีเคาะอีกทีเคาะเคาะเคาะอุ้ยได้ สามหนึ่งลูกที่สาม วิสาดล็อต โอ้โอ้ย สามเท่า เลียงเบใหม่ครับลูกที่หนึ่งครับ โอ้ใจตรงกันจริงๆด้วย <laughs> ชาสเกลชาสเกล
ต่อไปค่ะพ่อ O A L Y ค่ะเจอกับกั้งดาร์กไซด์ค่ะ
โอ้ย โอ้ยใครวะ ถ้า
ต่อไปนะคะ B บูม บี เค เจอกับยานิน เอ บี บี ค่ะ
อ๋อเรียบร้อยครับเกมเซต
ได้เลยครับ
ลูกที่หนึ่ง
พี่เทอร์โมเรนเจอร์มาแล้วพี่มกรามาแล้วโอเคครับต่อไปนะครับพี่เป็นต่อดาร์กไซด์กับพี่หญิงครับสนามแฮมมี่ได้เลยครับ โอเคครับ
เออเปิดด้วยแอโร่เปกัสซัสที่โคตรหนักกับชาร์คสเกล
และพี่มินิฮาร์ดกับพี่เจ แอล พี เอส ครับสนามพี่โค้ดได้เลยครับ
โอ้ชาร์คสเกลน่าจะหมดแรงก่อน
กับพี่เป็นต่อครับ พี่มินิฮาร์ดกับพี่เจ แอล พี เอส ครับ พี่เจทางนี้เลยครับ
โอ้ โอ้โอ้ยได้ไหมเนี่ย เอาวะโอ้กลับมาได้ฮะลูกที่สองวิลอตชาสเกลครับฝั่งซ้ายนำหนึ่งศูนย์ โอ้โหลงแบบหลบด้วยโอ้ ไม่ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วโอ้ย เสียสองดีกว่าเสียหนึ่งเสียสองดีกว่าเสียหนึ่ง โอเคหมดแรงเป็นสองศูนย์ลูกที่สาม เปกัสซัสบลัส โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้หมดก่อน สามศูนย์ครับเรียงเบใหม
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับพี่เจรานิโอสองสามเจ็ดกับพี่เติ้ล
่
จี เอส ครับรอสนามว่างนะครับ
ลูก ที่สี่
รอบเก่าเปิดลงทะเบียนแล้วนะครับหนึ่งลูกสี่แต้มนะครับ คนละหกสิบบาทเท่านั้นนะครับต่อไปครับ พี่เจรานิโมกับพี่เติ้ล
โอ
ซี เอส้ครับสนามทักทายได้เลยครับ
วิสาดรถ เพื่อกันเหนียว เรียบร้อยดูคู่
คู่ต่อไปเต็มตัวหน้าสนามนะครับคุณมาดอกบัวพีพีแอลกับพี่พานุวิทย์
พ่อเฟิร์สกับพี่ล็อกแมนนะครับ
วี เอส พี ดี ครับ รอสนามว่างนะครับ
โอ้หย่อนเบาๆ โอ้ โอ้เบิร์ดก่อนนะครับ ได้แต้มไปลูกที่สอง วิลอตกับชาสเกล เปลี่ยนมุมถ่ายนิดหน่อย โอ้ชาสเกลแบบปั่นสุดๆโอ้โอ้โอ
คู่ต่อไป้ เตรียมตัวนะครับพี่หมี เอ แอล วาย กับพี่โค้ด
โอ้โหแทบจะนอนลงกับพื้น
อาร์ เอสนะครับ เดี๋ยวรอสนามว่างนะครับ
โอ้ย
โอ้ย
โอเค ไหม
ใครได้ครับ
โอเคชาสเกลลงไปก่อนนะครับสองหนึ่งลูกที่สามโอ้วันนี้โอ้ยังเป็นโซอีกคลิปอยู่ อันนี้เป็นชาสเกล
พ่ออันดา เอ็นบี กับพี่พีบูลครับสนามนี้ได้เลยครับ พ่ออันดา เอ็นบี
สวยมากโอ้โหโอ้โห
กับพี่พีบูลครับ
โอ้ ไม่โอ้ยไม่โดนเลย โอ้โดนแล้ว
เดี๋ยวพี่ผมเทศ เอ อาร์ วาย เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวรอสนามนี้นะครับ
โอ้โหโห
เดี๋ยวคู่นี้จบพี่เก๋แข่งต่อเลยนะครับ
เอาจริงดิ น่าจะหมด โอ้เรียบร้อยครับสามหนึ่งเรียงเบลดใหม่ครับ ลูก ที่สี่ โอ้ย เป็นวิสัทลอตกับชาร์สเกลเหรอวิชาร์ลอตกับชาร์สเกลนะครับ โอ้โหโคตร โอ้ยยังโอ้ กลับมาเป็นสามเท่า โคตรมัน โอ้ฟินิกซ์วิงกับเปกัสซัสบลัด
โอ้ยเกียร์วัน
ลูกสุดท้าย โอ้ลงสวยทั้งคู่ฟินิกซ์วิงเปกัสซัสบลัด
คู่ต่อไปนะครับ นาเชกับพี่นัทฟลิกครับสนามทักทายได้เลยครับนาเช กับพี่นัทฟลิกครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอสนามนี้นะครับ
โอ้
อ่าเนี่ยครับสนามทักทายได้เลยครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้เราจะหมดแรงไหมเนี่ย
สนามสนามเต็มหมดเลย
มันหนักเออกลับขึ้นมาแล้ว
นาเชโอเคครับ
แต่ว่า แรงหมดเรียบร้อยพี่ล็อกแมนเข้านะครับ
เอ แอลวาย
บรรยากาศ นะครับตอนนี้เป็นเวลา
กับพี่หยกโอเคครับ พี่หยกผมชมสนามที่ลุงทักเลย
สองทุ่มสี่สิบสี่นาทีน่าจะได้เวลากลับบ้านละ นี่นะฮะสนาม เอ็นบี Hobby รังสิตนะ
ต่อไปนะครับน้องกู๊ดกับมาดามแบล็กซีเคทเอเจนต์ครับสนามพี่แฮมมี่นะครับสนามด้านหลังสุดครับ
นี่นะครับ นี่คือคะแนนนะ วันนี้คนเยอะกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นสิบคะแนนนะสำหรับเก็บคะแนนวันนี้นะครับแล้วก็มีของรางวัลถึง top สิบหกเลยนะ สุดยอดใครสนใจ add ไลน์เข้ากลุ่มนะโคตรมัน ไป เรียบร้อยนะ มาสนามนี้ทีไรยังไม่ถึงฝั่งฝันซะดีนะเข้ามากสุดเหมือนชนะ สองรอบนะแต่คราวนี้ก็คือแพ้รัวๆเลยหลังจากตอนนั้นมานะครับก็ มีแต่คนเก่งๆนะจัดคอมโบดีๆทั้งนั้นเลย มีการยิงมุมนู้นมุมนี้นะซึ่งผมก็ ความรู้น้อยนะปั่นอย่างเดียวเต็มแรงสุดนะฮะ ไปเจอกัน วันที่แข่ง ต่อไปตอนนี้กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเมียด่ากลับดึกบ๊ายบายเจอกันฮะ